ครับออฟ ชานรงค์หอมชิด วี สอง
ออฟนี่
acting ครับ
เหนือความคาดหมาย คือเกดจำได้อยู่ในห้องเดียวกับพี่รักวันนั้นไปยังไม่ได้ไปแอบดูสังเกตการณ์ตอนพี่รักชวนไปทำงาน เอ เอฟ ก็เอ๊ะเด็กคนนี้ดูไม่เห็นกล้าแสดงออกเลย แล้วก็เขาก็บอกเองเมื่อวานที่โต๊ะอาหารว่าครูเรื่อง acting อะผมไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย แต่พอมาวันนี้เป็นยังไง
อืม
เป็นครูสอน acting
หยุดไม่อยู่
เป็นครูสอน acting
ไปแล้ว ช่วยกันสอง
เออ
ช่วยสอนช่วยเพื่อนสอน acting อะไรอย่างเงี้ย
คน อืม
แล้วก็เป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าจะการการเต้นนี่สุดยอด <laughs> คือกลายเป็นเด็กที่แบบเต้นตลอดเวลาแบบว่าแล้วแล้วสวยเต้นสวยด้วยอะค่ะ ส่วนเรื่อง acting เขาก็เขาก็เล่นได้ดี แล้วก็ทำให้เราแบบว่าประทับใจเหนือความคาดหมายมากๆค่ะ
ช่วยเพื่อนได้เยอะด้วยนะออฟนะ
ใช่ค่ะ
ครับ dance ครับชานรงค์ วีสอง
อ๋อเป็นคนสรีระดีอะค่ะพี่รักแล้วพอเขาเต้นแล้วแบบเขาเป็นคนใสๆโล่งๆพอให้อะไรเขาก็ทำได้ให้อะไรทำได้แล้วก็มีความพัฒนาที่แบบชัดเจนอะแล้วเต้นแล้วชัดขึ้นประหนึ่งประหนึ่งเหมือนแดนเซอร์คนหนึ่งเลยเวลาเขาเต้นนะคือเราเราไม่ได้ดูว่าเขาแบบว่าเหมือนแบบเป็นนักร้องคือมันจะมีแบบนักร้องเต้นรำกับแบบแดนเซอร์เต้นอะ
เออใช่ใช่ใช่เขาเต้น
ครับ
ออฟจะไปไปแบบประมาณแดนเซอร์เต้นเลยอะเออคือเขา perfect อะยิ่งเต้นยิ่งดี
เขาเก่งมากเขาเก่งมากเขายิ่งเต้นยิ่งดีใช่
แล้วสอนแล้วแบบโอเค
feeling เขาดีมากเลยนะครับ
อืม
สอนแล้วก็คึกที่จะ
ไม่ต้อง
เรา
สอนอีกใช่ไหมเพราะว่ามันเก่งขึ้นแบบเห็นเห็น
ลืมไปได้มั้งเนี่ย ใช่
ใช่ใช่
ชัดๆเลยเนาะ ครับ Voice ครับน้องออฟ วี สอง
ออฟจากวันที่เห็นเขาตอนรอบออดิชั่น ก็ยังเฉยๆอยู่
พี่ตูน
<laughs> คือเราจำได้แค่ว่าเขาหน้าคล้ายคล้ายตูนบอดี้สแลมแค่นั้นเอง
พี่ตูนบอดี้สแลม
เรื่องการร้องของออฟตอนที่ออดิชั่นก็ ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก
ครับ
แต่รู้สึกว่าพอเริ่มอยู่เข้ามาอยู่ในบ้าน มันเริ่มคมมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเห็นว่าเขามีพัฒนาการมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ขวนขวายกระตือรือร้น ที่จะเรียนรู้
ครับ
อ่ะก็มี
ตูนของตูนเรียกตูน
มี มีแบบ
ตูน
ชอบชอบเขาเวลาที่เขาขึ้นแสดงอ่ะ
ตอนแรกเลย อืม
เขาจะเป็นคนที่อยากกระหายอยากขึ้นมากอ่ะ
อืม
ดูเป็นคนที่แบบ
อืม
อยากอยู่นั้นน่ะอยากอยู่นั้นน่ะอะไรเงี้ยอยากแสดงอยากทำให้คนดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคน
ครับ
create โชว์ตัวเองได้ดีชอบ เขา
อืม ดีใจว่าไม่นึกถึงตูนอีกต่อไปแล้วค่ะ
ใช่ลืมภาพตอนนั้นไปเลย
ภูมิใจลืมไปเลยว่าออฟเคยแบบเหมือนตูนอะไรอย่างเงี้ย
เห็นภาพมาเป็นออฟได้ได้เลยครับตอนนี้
แล้วเออเป็นจะคิดว่าออฟจะเป็นศิลปินที่ดีอีกคนหนึ่งในอนาคตค่ะ
ใช่ด้วยพื้นฐานของนิสัยด้วย
ใช่
เหมือนเขาขึ้นไปบนนั้นแล้วมันส่องประกายแล้วนะอย่างเงี้ย
การเรียนรู้นะ
อืม
ขึ้นไปแล้วเรารู้สึกอยากดูเขาอะ
ใช่
มันไม่โดดเด่นแต่แรกนะแต่มันดึงดูด
ใช่
ใช่ใช่
<laughs> อยู่ไปแล้วมันจะดึงดูด
อ่ะ
แต่ปอยจะบอกพี่บอยค่ะตื่นเต้นมากค่ะ ตอนนั้นพี่บอยโทรเดินมาถามว่าวันนี้มีใครไหมมีใครน่าสนใจไหมมีค่ะมีค่ะน้องตูนค่ะน้องตูนมีคนนึงด้วยน้องตูนน้องตูนคนนี้มีเสน่ห์มากเลยคนนี้สาวต้องกรี๊ดแน่ๆเลยพี่บอยพี่บอยก็ยังเฉยๆแต่เรารู้สึกแล้วตอนนั้นอะเราว่าไอ้หมอเนี่ยสาวต้องกรี๊ดมันแน่ๆเลยเพราะว่าเวลาเขามองมาแล้วยิ้มอะเขามีเสน่ห์ตั้งแต่วันนั้นที่เขาเรียบๆอะ
เขาดูเป็นมิตร
ใช่ปอยมองเขาแล้วปอยรู้สึกสบายใจในการที่จะได้แบบ
อ๋อ
ครับ
ได้ได้ดูเขาร้องเพลงจนทุกวันนี้ก็ยังรู้สึก
อ้วนขึ้นด้วย
อย่างนั้นอยู่
ว่าเขาก็มีเสน่ห์จริงๆอย่างที่เรามองนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกภูมิใจในตัวเขามากเหมือนกันอืมค่ะ
ใช่
เขาไม่แห้งเหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เขามีกงมีกล้ามมี
หร
<laughs>
โอ้ให้
อ
เขาบิว
ชั่วเลย
หรอ
เขาบิวมา
คนดูว่าโอ้
เร็วฮะ
โอเคครับ
เพาะกล้าม
ต่อไป
มาเพาะกล้าม
น้องซอนตั้งแต่